ให้มีทฤษฎีชี้นำถูกเราต้องรู้ทุกข์นะละสมุทัย มีความคิดที่ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลส มีศีลที่ดีทั้งคำพูดทั้งการกระทำทั้งการทำมาหากิน ใจเราก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่มีเรื่องต้องทุกข์ร้อนมากมายนะก็การปฏิบัติจะง่าย สัมมาวายามะ ที่เรียกว่าความเพียรชอบภาษาไทยใช้คำว่าเพียรนะ รากศัพท์ของคำว่าเพียรคือวีระกล้าหาญ สัมมาวายามะก็คือเรามีความกล้าหาญมีความเข้มแข็งที่จะละกิเลสที่มีอยู่ที่จะปิดกั้นกิเลสใหม่ไม่ให้เกิด เรามีความเข้มแข็งมีความกล้าหาญ ที่จะพัฒนากุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดที่จะทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นสัมมาวายามะที่มีความเพียรหมายถึงมีจิตใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวกล้าสู้ไม่กลัวลำบาก อยากจะเดินจงกรมแล้วกลัวเมื่อยอย่างเงี้ย นะอย่างนี้เรียกไม่มีสัมมาวายามะ จะนั่งสมาธิกลัวปวดหลังเนี่ยไม่ใช่สัมมาวายามะละนะมันท้อแท้มันอ่อนแอ งั้นถ้าเราอยากพัฒนาจิต จุดที่เราจะต้องพัฒนาขึ้นมาก่อนเลยก็คือจิตใจที่จะต่อสู้กิเลส